สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ NBT News ในช่วงของข่าวภาคเที่ยง วันนี้วันพุธที่ 26 มิถุนายน 2567 นะคะ อยู่กับคุณวีรศักดิ์ขอบเขตดิฉัน ปัทมาพรหานชันชัยโซล่ามภาษามือ วันนี้พบกับคุณคมคิดสันสนาเกียรติค่ะ
สองเรื่องใหญ่ๆในวันพุธกลางสัปดาห์วันที่ฝนตกคือจริงๆแล้วตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานช่วงค่ำมาจนถึงช่วงสายๆณขณะนี้ก็ยังคงปรอยๆพรำๆในหลายพื้นที่ทีเดียวนะครับสองเรื่องใหญ่ที่บอกไป
ค่ะ
ช่วงบ่ายคงต้องเกาะติดเรื่องของการประชุมกตร.
ค่ะ
ว่าวาระหนึ่งในวาระที่ประชุมวันนี้คือเรื่องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานว่าบิ๊กโจ๊กจะได้มีคำสั่งในการ ยกเลิกคำสั่งการให้ออกจากราชการไว้ก่อนหรือไม่นะครับต้องติดตามการประชุมกตร.บ่ายวันนี้
คือถ้าจะให้กลับไปรับราชการต่อที่สตช.หรือไม่เห็นนักข่าวมีการวิเคราะห์กันบอกว่ามี2แนวทางก็คือในส่วนของบิ๊กต่อนั่นเองต้องเป็นคนเซ็นให้กลับไปรับราชการที่สตช.แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ประชุมของกตร.นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้มีนัดกัน
ครับ ครับ
15 นาฬิกาเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานการประชุมแต่ว่าท่านนายกบอกว่าตัวท่านเองเนี่ยมีเพียงแค่1เสียง ยังมีในส่วนของคณะกรรมการกตร.อีกนะคะถ้าจะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กโจ๊กว่าจะกลับเข้าไปรับราชการที่สตช.ได้หรือไม่นะคะ
ครับ ก็ท่านนายกบอกแต่เมื่อวานนะว่าทุกอย่างยึดตามกระบวนการของกฎหมายนะครับส่วนอีกเรื่องคึกคักตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วที่
ค่ะ
Impact Forum เมืองทองธานีวันนี้ครับมีการเลือกสวระดับประเทศหลังจากที่ผ่านระดับอำเภอเมื่อวันที่
ค่ะ
9 มิถุนายนที่ผ่านมาผ่านระดับจังหวัด 16 มิถุนายนที่ผ่านมาและวันนี้เลือกระดับประเทศขณะที่เมื่อวานข่าวคราวต่างๆเยอะมากทีเดียวมีการ
ค่ะ
รวมตัวกันนะ
การจัดสัมมนาเขาบอกว่าเป็นสัมมนาสวประชาชนแต่ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไป
ใช่ คือพอไปถึงเนี่ยเขาจัดห้องห้องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วจำนวนคนเขาบอกว่า300คนพอดีกับที่จะมีการประกาศวันนี้ด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการแจก wristband ด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ละสีด้วยพยายามสอบถามอยู่เหมือนกันเอ๊ะ
ใช่
wristband แต่ละสีเนี่ยเขาหมายถึงอะไร
กับ ก็เอาเป็นว่าแต่ว่าคนจัดเขาบอกแล้วว่า
ค่ะ
มาเพื่อให้แนะนำตัว ไม่ได้มีอะไรเลยถ้าเกิดล็อบบี้คะแนนเขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดเพราะไม่มีการหัว
ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประธานกกต.บอกแล้ว
ครับ
ถ้าพูดถึงจะล็อบบี้กันขอคะแนนกันอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องตามปกติก็อยู่ในกติกาแต่ถ้าเกิดว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์เรียกรับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งขึ้นมา
หรือว่าจ่ายอามิสสินจ้างด้วยเงิน
ใช่ค่ะอันนี้แหละถือว่าผิดนั่นเองนะคะ
ครับก็เรียกว่าบรรยากาศก็คึกคักที่เมืองทองตั้งแต่เช้าแต่อย่างดูตัวเลขกันก่อนนะตัวเลขถ้าเกิดว่าเอาตัวเลข ตรงๆเลยนะถ้าผ่านมาตั้งแต่ระดับจังหวัดมาสู่ประเทศเนี่ย
ค่ะ
คูณตัวเลขกันแล้วแต่ละกลุ่มอาชีพจะมี 3,088 คนแต่ว่าชื่อมา 3,000 คนจนเมื่อวานนี้เราได้ตัวเลขที่ สุดท้ายมาเลยว่าคนที่จะผ่านเข้ามารอบระดับประเทศในวันนี้จะมี 2,995 คน แต่พอปิดไป 9 โมงเช้าที่รายงานตัว เวลาเขารายงานตัวก็คือ 8 โมงเช้าจนถึง 9 โมงเช้า 1 ชั่วโมงเต็มๆ
ค่ะ
ต้องมาให้ทันนะ ถ้ามาไม่ทันเนี่ยหมดสิทธิ์ในทุกๆอย่างทีเดียว แต่สุดท้ายแล้วก็มีคนไม่มารายงานตัว 6 คนด้วยกัน
ใช่ค่ะตัวเลขมันก็เลยหายไปอยู่6คนนั่นเองแต่ว่าถ้าถามว่าไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยนะคึกคักมากทีเดียวลงทะเบียนกันไปแต่ว่ากว่าที่จะได้ลงคะแนนกันตอนแรกคิดว่าเอ๊ะน่าจะสักประมาณ 9:30 นหรือเปล่านะคะแต่ว่าเริ่มการเลือกจริงๆเนี่ยในส่วนของสววันนี้ 9:43 น.นี่ดิฉันจับเวลาดูเวลาเลยนะเพราะว่ากกต.เขาบอกว่ารอบแรกที่กลุ่มเดียวกันสามารถเลือกกันเองได้เนี่ยนะน่าจะเสร็จสิ้นสักประมาณเที่ยงวันนี้แล้วก็
อ่ะ
ถ้าจะมีการเลือกในรอบไขว้เนี่ยน่าจะเริ่มกันสักประมาณบ่ายสองนั่นเองแล้วก็เมื่อวานนี้เราคุยกันไง
ฮะ
บอกว่าเอ๊ะกว่าจะเลือกกันเสร็จเนี่ยเที่ยงคืนหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้บอกแล้วนะคะว่าน่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยนะคะหรือว่าเสร็จสิ้นกันไปเนี่ยสักประมาณ 5 โมงเย็นหรือถ้าเลทหน่อย
ครับ
5 โมงครึ่งก็แล้วกัน
ก็คือที่เมื่อวานคุยกันว่าเอ๊ะน่าจะเวลาทอดยาวหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากที่เลือกในรอบของกลุ่มตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเลือกไขว้ต้องมีการจับสลากไง
ค่ะ ใช่
จับสลากว่าตัวเราเองเนี่ยจะไปอยู่ในกลุ่มไหนเราจะเป็นคนเลือกอีก4กลุ่มอาชีพกลุ่มอาชีพอะไรบ้างพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ หลังจากที่ได้กลุ่มแล้วเขาก็จะมีการจัดทำเอกสารก็จะมีการปริ้นเอกสารไงว่าในสายเช่นสายกอไก่
ค่ะ ค่ะ
สายกอไก่มีกลุ่มอาชีพอยู่ทั้งหมด5กลุ่มอาชีพเขาก็จะไปปริ้นคนที่ผ่านในรอบที่เลือกกันเองมาก่อนแล้วในกลุ่มอาชีพนั้นๆ
อืม ค่ะ
ทั้งหมด5กลุ่มอาชีพใส่ลงในสมุดเป็นแฟ้มเดียวกันว่าอันนี้คือคัมภีร์ของเรานะ
ค่ะเป็นการแนะนำตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นกระดาษใบสมัครสว3ที่จะมีใบแนะนำตัวเองแค่5บรรทัดอันนั้นแหละที่เขาจะส่งให้คนที่อยู่ในสายเดียวกันได้ศึกษาเพราะว่าเขาว่าใช้เวลาน่าจะนานหน่อยสักประมาณ2ชั่วโมงในการปริ้นเอกสารดังกล่าวเพื่อมาเย็บเป็นเล่มแล้วก็ให้กับผู้สมัครแต่ละคนไปศึกษาอาจจะใช้เวลานานในตรงนี้แต่ว่าการเลือกในกลุ่มของตัวเองมันจะช้าหน่อยในเวลานับคะแนนนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้บรรยากาศที่นั่นเนี่ยนะก็ค่อนข้างที่จะคึกคักมากทีเดียวนอกจากบรรดาผู้สมัครแล้วค่ะผู้สังเกตการณ์ก็เยอะโดยเฉพาะสื่อมวลชนไปทำข่าวกันอย่างคึกคักแล้วก็ในส่วนของนักวิชาการ
ครับ
มหาวิทยาลัยต่างๆนักวิชาอิสระก็ไปสังเกตการณ์การเลือกสวในครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศอย่างคนแรกที่เราได้มีการติดตามกันตั้งแต่ช่วงเช้าก็นะคะก็คืออาจารย์ธนพรศรียากูลค่ะผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายเดินทางมาสังเกตการเลือกสวด้วยนะคะอาจารย์บอกว่ายังไงบ้างคะ
ครับ อาจารย์คือจริงแล้วอาจารย์ให้สัมภาษณ์หลายสื่อนะแล้วเราก็ไปเห็นดูอาจารย์เนี่ยคาดการเคาะมาอะไรต่างๆนานามากมายทีเดียวว่าเอ๊ะไปจนถึงประธานสวแล้วด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ว่าใครจะได้เป็นประธานสวนอกจากนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ธนพรศรียากุลเขาก็พูดในหลายประเด็นด้วยกันเรื่องของจากการสังเกตนะกระบวนการจัดการเลือกในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยประชาชนให้ความสนใจ ถ้าจำได้เมื่อวานนี้ประธานกกต.เองได้เชิญคณะทูตานุทูตของประเทศต่างๆมาดูสถานที่ในการจัดการเลือกสวแล้วก็ให้ความเห็นต่างๆด้วยเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยแนวทางและกระบวนการจัดการเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปตามที่กกต.ได้มีการวางแผนกันไว้นะครับเพราะให้สะดวกที่สุด สะดวกยังไงสะดวกทั้งในส่วนของ ผู้สมัครต้องเห็นความชัดเจนเรื่องของการนับคะแนนทุกอย่างต้องโปร่งใสสื่อมวลชนที่มาสังเกตการก็ตรวจสอบได้มีกล้องวงจรปิดมีโปรเจคเตอร์อะไรต่างๆมากมายทีเดียวอาจารย์ธนพรบอกแบบนี้ครับว่า วันนี้ จากการสังเกตนะเรื่องของกระบวนการและวิธีการในการจัดการเลือกสวชุดใหม่เนี่ย ก็เป็นการจัดที่เรียบร้อยดี จัดสถานที่และอำนวยความสะดวกได้ดีและเย็นวันนี้จะได้เห็นหน้าตาสวชุดใหม่และก็จะได้เห็นประธานวุฒิสภาคนใหม่ไปด้วยอ่ะฟังเสียงท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรกันครับ
ก็วันนี้ กระบวนการก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะครับคึกคัก กกต.ก็จัดสถานที่จัดอำนวยความสะดวกได้ดีนะครับเพราะนั้นผมก็มั่นใจว่ากระบวนการ ตอนเย็นนี้นะครับผลออกมาเราก็จะได้สวชุดใหม่แน่นอน นะครับแล้วนอกจากเราจะรู้ว่าสวชุดใหม่หน้าตาเป็นยังไงแล้วนะครับเราก็จะรู้หน้าตาประธานวุฒิสภาในเย็นวันนี้เช่นเดียวกันนะครับรอบบ่ายรอบ40คนเนี่ยนะครับถ้ากลุ่มไหนอยู่ เหลือน้อยที่สุดนะครับนั่นก็แปลว่าคนที่อยู่ก็มีโอกาสเป็นสวเพิ่มขึ้น และกลยุทธ์การกลับบ้านก่อนเวลาอันควรเนี่ยเมื่อตอนเลือกระดับจังหวัดในภาคอีสานก็ใช้กันหลายพื้นที่ นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูนะครับผมคิดว่าสวชุดนี้จะมีความหลากหลายมากกว่า250สว นะครับเราจะชอบไม่ชอบเราจะแก้ไขอย่างไรก็ไปว่ากันในอนาคตนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมมั่นใจว่า200ท่านนี้เราจะได้สวที่มีความหลากหลายมีส่วนผสมมากกว่า250สวแน่นอนนะครับ
สำหรับการเลือกสวในระดับประเทศต้องบอกว่าเป็น final รอบสุดท้ายแล้วนะคะประชาชนก็สามารถติดตามกระบวนการเลือกผ่านช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Live นะคะของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งคือดิฉันติดตามดูตั้งแต่ช่วง 8 โมงเช้าแล้ว
ครับ
ก็สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้จนถึงณขณะนี้นะคะแล้วก็จะถ่ายทอดสดไปเลยจนสิ้นสุดกระบวนการเลือกสวค่ะประชาชนก็สามารถที่จะร่วมแจ้งเบาะแสการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกสวได้ที่ผู้อำนวยการการเลือกสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดผู้ตรวจการเลือกและเจ้าหน้าที่ตำรวจหากข้อมูลเบาะแสเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนไต่สวนคดีมีสิทธิ์ได้รับรางวัลพิเศษด้วยนะคะส่วนช่องทางร้องเรียนค่ะการติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวการเลือกสว มีหลากหลายช่องทางนะคุณผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง แอปพลิเคชัน Smart Vote เพจ Facebook Fanpage สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง YouTube ก็มีนะคะที่ ECT Thailand รวมถึง TikTok เดี๋ยวนี้กกต.เขาเข้าถึง TikTok แล้วนะคะ
ครับ
ที่ ect.thailand นั่นเองค่ะ
ครับก็เรียกว่าหลากหลายช่องทางนะที่เชอรี่บอกเมื่อสักครู่ใครอยากจะร่วมเป็นตาสับปะรดถูกไหมที่มันมีแอปของกกต.เหมือนกันนะตาสับปะรดในการที่ช่วยแจ้งข่าวสารหลากหลายช่องทางนะครับนอกจากนี้เอามาดูกันหน่อยสวชุดใหม่ถือว่าเป็นสวชุดที่13นะครับจำนวนทั้งหมดจะมี200คนที่มาจากกลุ่มสาขาอาชีพ20กลุ่มสาขาอาชีพเลือกมาจากการตั้งแต่เลือกกันเองของบุคคลที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพและลักษณะหรือประโยชน์ร่วมกันหรือเคยทำงานในด้านต่างๆที่หลากหลายของสังคมหลังจากเลือกกันมาเนี่ยในแต่ละกลุ่มอาชีพแล้วก็จะเลือกไขว้สุดท้ายก็จะเคาะเหลือ200คนนะครับดูอำนาจหน้าที่ของสวชุดใหม่หน่อยสวชุดใหม่เนี่ยนะครับ200คน
ค่ะ ค่ะ
จะมีวาระในการดำรงตำแหน่ง4ปีนะครับไม่มีอำนาจในการร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีและนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนะครับเป็นได้เพียงวาระเดียวโดยมีอำนาจและหน้าที่ก็คือว่าพิจารณากลั่นกรองกฎหมายพิจารณากลั่นกรองพระราชบัญญัติอนุมัติพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินตั้งกระทู้ถามเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาหรือที่ประชุมรัฐสภารวมถึงการตั้งกรรมาธิการให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบบุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญเช่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้งและผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นต้นครับ